สวัสดีค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี หลังจากที่พี่คำได้ไปทำบุญใส่บาตรนะคะ เราก็มาทำความสะอาดที่ผูกพี่คำต่อนะคะ พี่คำยืนกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เพราะปก ปกติพี่คำก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ตกงานมาสองปี พี่คำจะเป็นช้างที่ออกรับงานที่เกาะสมุยนะคะ ที่ปางช้างที่เกาะสมุยจะเป็นช้างที่จัดงานแต่งงานบนหลังช้าง งานวันเกิดตามโรงแรมเกาะสมุยนะคะ แต่งงานบนชายหาด พี่คำจะเป็นคนเป็นช้างที่ออกรับงานพรีเวดดิ้งตลอดนะคะเดี๋ยวพี่คำกินต้นอ้อยอย่างอร่อยเลยค่ะ ส่วนพี่ภูพานของเราก็จะยืนกินสับปะรดอยู่นะคะ โอ้ยตรงนู้นค่ะแม่แม่ยืนกินอย่างอร่อยเลย พี่ภูพานของเราค่ะ อีกเชือกหนึ่งหนุ่มหล่อทั้งสองเชือกนะคะพ่อตัวใดเป็นพีนี่ ภูพานบ่
ว่าเป็นปี
ภูพานเป็นพี่ของพี่คำนะคะ
มันแม่สิบเจ็ดสิบแปดแล้ว
แม่นบ่
เออ
พี่คำสิบห้าเนาะแม่นบ่
หก
สิบหก พี่คำของเราเริ่มรูปหล่อแล้วนะคะ เริ่มอ้วนเริ่มหล่อแล้วนะคะ สีผิวสีเผือกเขาเห็นชัดขึ้นนะคะ ตอนนี้ไม่สนใจอะไรนะคะ พ่อควานก็ทำความสะอาดไป พี่คำเราก็ยืนกินนะคะ
กินอย่างเดียวครับไม่สนใจใครครับ
เพิ่มน้ำหนักค่ะ เพิ่มความหล่อหน่อยนะคะเพราะปกติพ่อควานจะเป็นคนเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กนะคะ สลับกับพ่อตาค่ะ สลับกันช่วยกันเลี้ยงกับพ่อตา แต่ตอนนี้พ่อตาได้เสียแล้วนะคะ ก็เหลือแต่พ่อควานคนเดียว ที่ดูแลต่อไปค่ะกินเยอะก็ถ่ายเยอะนะคะ นี่เป็นมูลของพี่ช้างคำนะคะ กินเยอะก็ถ่ายเยอะ พ่อไอได้ไปฉีดวัคซีนเหรอมันบ่
ไปฉีดมาแล้วไปฉีดบนหนองบัวห้วยเลย
อ๋อ พี่คำฉีดวัคฉีดมาแล้วนะคะ ฉีดพร้อมกับเชือกช้างทุกๆเชือกนะคะ แต่ว่าวันนั้นพี่ควานพ่อควานไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปค่ะ ชาร์จแบตอยู่ที่บ้านก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้แม่ๆดูนะคะ พี่คำได้ฉีดฉีดตลอดนะคะ เพราะว่าคุณหมออลงกรณ์จะมาที่ปางช้างตลอดคุณตาก็พาไปฉีดตลอดค่ะ แต่คุณตาไม่เคยได้ถ่ายคลิปอัปเดตเนาะ อันนี้พ่อควานมาดูแลก็
มีที่
พ่อควานก็จะได้ลงคลิปตลอดค่ะ
มีช่องบัวบานด้วยเขาเขาไทยไว้อยู่ มีช่องบัวบานเขาไทยไว้อยู่
พ่อควานว่ามีช่องบัวบานค่ะ ที่ว่าเขาถ่ายถ่ายรูปไว้อยู่ จะมีเห็นรูปพี่ค้ำด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ค้ำสุดหล่อเราไม่สนใจอะไรเลยนะคะ กินอย่างเดียวค่ะ ผมไม่สนใจอะไรค่ะพ่อควานผมกินอย่างเดียว วันนี้พาพี่ค้ำใส่บาตรนึกว่าพี่ค้ำจะจำไม่ได้นะคะ หยิบของส่ง ของอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าพี่ค้ำจะลืมหมดนะคะ เพราะปกติพี่ค้ำจะทำได้หมดนะคะ ไม่สนครับ กินอย่างเดียวครับ ส่วนภูพานก็นู่นครับ ยืนกินเหมือนกันครับ คนละฝั่งเลย เดี๋ยวแม่ควานจะถ่ายให้ดูรอบๆของพี่ค้ำนะคะว่า ตั้งแต่พ่อควานมา มาเลี้ยงมาดูแล พี่ค้ำของเราเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนขนาดไหนนะคะ เห็นได้ค่ะว่าพี่ค้ำ มีความเปลี่ยนแปลงอ้วนขึ้น แข็งแรงขึ้นค่ะ จากได้จากที่พ่อควานมาดูแลได้พาออกกำลังกายพาไปเล่นน้ำได้กินอาหาร พี่ค้ำของเราก็เริ่มจะรูปหล่อขึ้นนะคะ เริ่ม มีเนื้อมีหนังขึ้นค่ะ ขาก็ได้ออกกำลังกาย หมดแล้วนะคะ อ้อยหมดแล้วนะคะ ถ้าปกติตอนที่อยู่เกาะสมุยพ่อควานเขาจะไปเกี่ยวหญ้า หญ้าอะไรนะพ่อที่เป็นนั่นไหม
หยาเครือหยาเครือ
หญ้าเป็นหญ้าเครือนะคะ แล้วก็จะมี ทางมะพร้าวอะค่ะ จะจะกินประจำเลยถ้าอยู่ที่เกาะสมุยนะคะ แล้วก็ต้นสับปะรดเนี่ยค่ะ จะประจำก็สลับกับต้นกล้วยมั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหญ้าเนี่ยคือจะเป็นอาหารหลักอยู่แล้วค่ะ ยืนกินค่ะ มีความสุขไม่สนใจใครค่ะ เพราะควานก็ทำความสะอาดไปนะคะ ส่วนพี่ค้ำของเราก็ยืนกินนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ ทำความสะอาดรอบๆที่ผูกพี่ช้างจะเสร็จแล้วค่ะ
หอบแล้วหอบมา
อ่า เดี๋ยวเราจะให้พี่ช้างไปเอาหญ้าของตัวเองนะคะ
หอบมาหอบ
ไปเก็บหญ้าของตัวเอง
โอ้ย หอบไปเว้ยเร็วหอบมา เก็บหอบ หอบมาเออ มา
ก็จะได้พักผ่อนก็จะได้พี่ช้างพาพี่ช้างเดินออกกำลังกายต่อนะคะ
ปะลง เก็บโซ่มาเก็บโซ่ปะ เก็บไปเก็บโซ่มา โซ่ เออเก็บโซ่มา เก็บมา เออเก็บมา เก็บมา
สุดหล่อโน่นอ่าเก่งมาก
มา
จำได้หมดทุกอย่างเลย ควานช้างไม่มีเวลาไปตัดผมนะคะ <laughs> เหมือนโจรป่าแล้วนะคะตอนเนี้ย ตอนนี้พี่ควานมาช่วยคุณตาทิ้งดูทั้งสองเชือกนะคะ พายพี่พายค้ำแล้วก็พี่พายภูพานนะคะ แต่แม่ควานไม่อยู่ที่นี่นะคะ แม่ควานจะอยู่อีกที่หนึ่งห่างกันประมาณเกือบห้าสิบโลค่ะ อันนี้แม่ควาน มารับลูกสาวไปโรงเรียนนะคะ แม่ควานก็เลยเอออยู่ กับพ่อควานได้พาพี่ช้างใส่บาตรด้วย เพราะเป็นวันเกิดของคุณ เป็นวันเกิดของคุณแม่นะคะ หรือว่าแม่ยายของพ่อควานนะคะ แล้วก็ได้ถือโอกาสทำบุญตักบาตรให้พ่อตาด้วย เพราะว่าคุณพ่อเพิ่งได้เสียไปนะคะ แม่ควานขอจบคลิปเพียงแค่นี้
พ่อควานนิ้งหน่องก็มานะครับ
อะไรอะ
ใครคำนะครับ
อ่ะพออ่ะ เพราะแม่ควานเดินไม่ค่อยถนัดนะคะ
ไปแล้วครับ
หนูโยกอย่างเดียวนะคะ
ในวันนี้พ่อควานนิ้งหน่องก็มานะครับมาเยี่ยมที่พายคำของเรานะครับ มาไทยวะ สิบไทยผูกสร้างอยู่
เอา
นี่คือทีมงานคุณภาพ
นานพ่อควานนิ้งของเอานี่ค่ะทีมงานอะไรนะแล้วก็แก๊ก <laughs> ทีมงานสลึกกึก <laughs> นี่ ครับ พระเอกเขาขอกินอย่างเดียวครับ ทุนนะเออ นะถอยนะครับกวานะครับถอยนะครับ พี่ภูพานของเรานะครับ กินนะคะ อันนี้จะเป็นต้นสับปะรดนะคะ อันนี้ก็ต้นกล้วยกล้วย ที่พ่อควานไปหามานะคะ กับพวกพี่ๆควานช้างนะคะ แล้วก็ต้นอ้อยค่ะ แล้วก็สับปะรดอีกกองหนึ่งนะคะ ของพี่พายคำกับพี่พายภูพานนะคะ
เอากินบางนัดแล้วเห็นอ้อย
<laughs> บอกกินเลย
มันบ่ค่อยกินนะวะนั่นน่ะ
มันเลือกมันได้บน
ลาดแท้ๆได้นั่นย่าง
เนี่ย
ไปกดทีให้นี่ย่าง
ให้ให้สับปะรดไม่ไม่ยอมทานนะคะภูพานค่ะ
มันบ่ย่างดอก
นี่แล้วต้องเอาต้นอ้อยไปให้นะคะ ของกินเยอะเลือกค่ะ เลือก
ย่ำชุดชุดต่อใน
เพราะเดี๋ยวพ่อควานจะกำลังจะพยายามฝึกฝึกเข้าพี่ภูพานนะคะ เพราะว่าพี่ควานไม่เคยได้จับนะคะตอนนี้กำลังฝึกเข้าอยู่ ว่าเขาจะมีการตอบสนองยังไงมั่งนะคะ เพราะว่าคุณตาไม่ค่อยมีเวลาก็พ่อควานก็จะช่วยเลี้ยงทั้งสองเชือกทั้งพี่คำแล้วก็พี่ภูพานนะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้พี่พายคำแล้วก็พี่พายภูพานทั้งสองเชือกนะคะยังไงขอแม่ควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ